แกเป็นใคร ถ้าข้าเป็นใครอย่างนี้ข้าทำไงดี
หากว่าคุณประสบปัญหาแบบนี้ เราขอเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ ครีม Ab Clear Clear รอยแผลที่คุณต้องการ
ด้วยนวัตกรรมใหม่ของครีม Ab Clear ซึ่งมีส่วนผสมของสารแอปเซนคาร์บอนช่วยในการขจัดรอยแผลในทันทีอย่างเห็นได้ชัด เพียงแค่คุณทา Ab Clear ผิวที่คุณต้องการจะกลับมาดังเดิม ภายในไม่กี่นาที คุณก็จะได้ผิวขาวกระจ่างใสไร้รอยแผลอย่างที่คุณต้องการ
ในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน เพราะว่าคุณโทรมาภายใน สิบ นาทีนี้ ไม่เพียงแต่คุณจะได้รับ Ab Clear คุณยังจะได้รับไวท์ Clear โลชั่นบำรุงผิว ฟรีไปเลยทันที ถ้าคุณสนใจโทรเลยที่ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ยก ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น